สวัสดีครับ คลิปแชร์สินค้าไอเดีย ebay Amazon กลับมาอีกแล้วนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปของ ebay นะครับ คลิปนี้จัดทำโดย oatonline.com นะครับ สถาบันที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน ebay ขายฝรั่งกำไรดีกว่าขายคนไทย หลักสูตรเรานะครับ เพื่อนๆชอบพิมพ์ถามใน Google ว่าขายอะไรดี ไม่ต้องพิมพ์นะครับ เพราะเรามีเครื่องมือนะครับ อย่างลิงก์สินค้าขายดีเนี่ยนะฮะแบ่งไปเลยครับว่า ebay คนไทยขายอะไร ฝรั่งขายอะไร และแบ่งเป็นหมวดหมู่จัดสรรให้เรียบร้อย เพื่อที่จะทำให้คนเรียนของเรามีไอเดียในการหาสินค้าขายพร้อมกับคลิปและเฉลยให้กับเพื่อนๆสมาชิกครับ อ่ะคลิปของวันนี้นะฮะชิ้นนี้ก็จะขายได้ที่ราคาไม่แพงมากนะฮะ 7.98 นะครับ แล้วก็สำหรับคนต่างประเทศเนี่ยนะครับ ก็จะมีค่าส่งอีกประมาณ 200 กว่า อาจจะตีไป 200 กว่านั่นแหละนะครับ เป็นอะไรครับ เป็นพี่เต่า พี่เต่า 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 พี่เต่าเอาไปทำอะไรลองเดาดูนะฮะ แต่ว่ามันจริงๆบ้านเราถ้าเกิดมีอย่างเงี้ยนะ ดีไซน์ใกล้ๆกันก็ผมว่าก็ไม่ถึง100นะครับ น้ำหนักก็เบาทำกำไรได้อยู่ครับ และชิ้นนี้นะ ขายไปแล้ว7โซเขาลงไป9ขายออก7ใช้ได้อยู่นะครับ แล้วก็มีนาออกไป2แจนออกไป1คือออกประมาณเดือนละชิ้น2ชิ้น เอ้าไอโอ๊ตขายแห้งนี่มึงมาโม้แล้วเหรอ คุณครับ ร้านคุณจะขายของอย่างเดียวไหมครับสิ่งที่ผมแนะนำคือพยายามหาสินค้าที่เคยขายได้ รู้ keyword วิเคราะห์ keyword ให้ออกตีโจทย์ให้แตก และพยายามลงสินค้าวันละชิ้น วันละชิ้น วันละชิ้น ถ้าคุณมีสินค้า 200 ชิ้นบอกได้เลยว่า ยอดรวมทั้งร้านของคุณถ้ามีอย่างเงี้ยเอาอย่างน้อยวันละชิ้นก็ได้ เดือนหนึ่งคุณก็ขายได้ 200 ชิ้นแล้วนะ แต่บอกเลยว่าบางชิ้นคุณอาจจะขายได้ 4-5 ชิ้น บางชิ้นคุณอาจจะขายได้ 10-20 ชิ้น ผมบอกเลยว่ากล้าพูดเลยว่าถ้ารวมๆแล้วคุณก็มียอดขายจาก ebay เป็นหมื่นเป็นแสนได้ผมไม่ได้คุณลงชิ้นเดียวนะครับ อย่างไงวันๆผมทำคลิปไหม 4-5 ชิ้น 6-7 ชิ้น ถ้าคุณสามารถลงได้หมด รายได้คุณเดือนนึงก็เป็นแสนได้นะครับ ดูอย่างเพื่อนเรา นี่ เพื่อนคนนี้เรียนมาปีหนึ่งนะฮะ โอ้ ดูยอดเอาละกัน คนนี้ก็ประมาณปีหนึ่งเหมือนกันนะครับ โอ้ ดูยอดเอาละกัน แล้วนี่อันโซน้อยมาก มันจะวนเวียนออกเรื่อยๆเพื่อนคนนี้ภาพนี้จริงๆเรียนไปหลายเดือนแล้ว แต่คนนี้ภาพตอนที่เขาเรียนได้1สัปดาห์ครับ 8,000 นะ เพราะฉะนั้นที่ผมทำมาเสมอนี้ถ้าเกิดคุณรวบที่ผมทำคลิปได้แล้วคุณก็ลงแล้วคุณก็ขายได้ คุณมียอดขายเป็นแสนนะครับ ขอให้คุณตั้งใจกันนั่นเองครับ แต่เพื่อนๆสมาชิกนะฮะอยากรู้เฉลยของเต่าตัวนี้นะครับ แจ้งมาได้เลยนะครับ ที่โค้ด U 02042020222 DF เดี๋ยวoatonlineจัดเฉลยให้ครับ oatonline.com นะฮะ สอนขายของผ่าน ebay Amazon เพื่อนๆสามารถเริ่มต้น ebay ด้วยตัวเองได้ แต่ถ้าเกิดคุณอยากโตแบบก้าวกระโดด เจอสินค้าขายดี หลักสูตรโอ๊ตออนไลน์ตอบโจทย์ครับ จะทำให้คุณขายดีกว่าตัวคุณเองทำเองเนี่ยประมาณ 3-4-5 เท่าเป็นอย่างน้อย หลักสูตรเรามีแบบจับมือทำจับมือทำผ่าน Skype เรียนแบบดู YouTube ลงเรียนครั้งเดียวดูแลตลอดชีพ แต่เราจะมีเครื่องมือช่วย มีโปรโมชั่นเครื่องมือช่วยเพียบ ลองไปดูได้ที่หน้าเว็บไซต์ oatonline.com ติดต่อได้ที่หน้าเว็บไซต์ oatonline.com คลิกเพิ่มเพื่อนเข้ามาคุยกับเราได้ พิมพ์เองก็ได้ครับที่ Line @oatonline oatonline อย่าลืมแอดข้างหน้าด้วยนะครับ โทรมาคุยกับเราก่อนได้ที่เบอร์ 0888611616 และเรามีคลิปผ่าน YouTube ทุกวัน เพราะฉะนั้นฝาก Subscribe กดกระดิ่งช่อง YouTube ของเราด้วย ช่องก็โอ๊ตออนไลน์ หรือคลิปที่คุณดูนี่แหละ มันสามารถกด Subscribe กดกระดิ่งได้ถูกไหมครับ แล้วก็เรามีโซเชียลนะฮะ ฝากติดตามด้วยก็เป็นFacebook Fanpage Twitter Instagram โอ๊ตออนไลน์ทั้งหมดเลยยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ